กราบสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ กับผมอาจารย์ป๊อปมอเกษตรกำแพงแสนนะครับ วันนี้นะครับจะทำวิดีโอนะครับการดูเหรียญพิทักษ์แดนใต้ นะครับขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับทำการจัดสร้าง ที่วัดกำแพงแสนนะครับปี 2550 นะครับมีทำการจัดสร้างทั้งหมด 5 เนื้อนะครับ ก็จะเป็นเนื้อทองคำจำนวน 14 เหรียญนะครับเนื้อนาคจำนวน 14 เหรียญนะครับเนื้อเงินจำนวน 80 เหรียญ เนื้อ สำริดจำนวน 9 เหรียญและเนื้อทองแดงจำนวน 10,000 เหรียญนะครับ ส่วนในหนังสือมรดกหลวงปู่นะครับ number 64 นี้ก็คือเนื้อเงินนะครับเนื้อเงิน number 64 แล้วก็จะมี <coughs> เนื้อนาคอันนี้ก็จะเป็นเนื้อนาคนะครับ number 4 นะครับ แล้วก็จะเป็นเนื้อทองแดงนี่เนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงเนี่ยจะมีการเจาะรูหูนะครับเนื้อทองแดงเนี่ยเจาะรูหูนี่นะครับเนื้อทองแดงนี่เจาะรูหู นะครับ จำนวน 10,000 เหรียญส่วนเนื้อ ทองคำเงิน นาคนะครับเนื้อสำริดจะไม่มีการเจาะที่รูหูนะครับก็จะมีการตอก number นะมีการตอก number นะครับ นะในหนังสือมรดกปู่ไม่มีเนื้อทองคำมาให้โชว์นะครับให้ชมนะครับ วิธีการดูอย่างไรนะครับหลักการดูอย่างไรนะครับ เราพูดกันตามภาษาพระก็คือดูความคมชัดดูการตึงของผิวเพราะมันเป็นเหรียญปั๊มถูกไหมครับนะแล้วก็ สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ผมอยากให้เพื่อนสมาชิกชมก็คือตรงหูเหรียญนั่นเองหูเหรียญจะไม่มีการนะต่อนะเชื่อมต่อระหว่าง หูเหรียญกับขอบเหรียญไม่ต่อเชื่อมต่อกันนะครับแต่ตรงนี้อาจจะทำให้เพื่อนสมาชิกดูยากนะครับสิ่งที่ผมอยากให้เพื่อนสมาชิกดูก็คือตรงนี้ฮะด้านหลังของเหรียญนี่ครับ นะด้านหลังของเหรียญนั่นเองนี่ ตรงนี้สำคัญมาก นะครับไล่ให้ชมเลยตั้งแต่ตรงนี้นะครับสำคัญมากนะช่วงโค้งนี้นะครับรูปลักษณ์เป็นอย่างไรแล้วก็มันจะไม่กลมสังเกตไหมครับนะไม่กลมแล้วก็จะมีรอยจิก นี่นะครับมีรอยจิก มาชมเนื้อนาคบ้างนะครับนี่ฮะ นะไม่กลมนะฮะสังเกตจริงๆไม่กลมนะฮะแล้วก็จะมีรอยจิกหน่อย นะครับเนื้อทองแดงจะมีการเจาะรูหูนะครับเนื้อทองแดงจะมีการเจาะรูหูนี่นะครับเนื้อทองแดงนี้เราจะเห็นชัดเลยตรงโค้งนี้ แล้วก็มีการเจาะรูหูใช่ไหมครับแต่ตรงเนี้ยจะมีรอยจิกนะครับเดี๋ยวผมให้ชมเหรียญจริงกันดีกว่านะครับ มาชมเหรียญจริงกันครับ เหรียญพิทักษ์แดนใต้เนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดง นี่เนื้อทองแดงนะครับ <coughs> จำนวนการสร้างก็คือ 10,000 เหรียญมีการตอกโค้ดนะตอกโค้ด นะครับแต่นี้ ในการดูโค้ดเนี่ยนะครับนะมันก็จะมีเส้นเสี้ยนที่อยู่ข้างใน แต่เวลาเราส่องด้วยกล้องอย่างเงี้ยโอ้โหบอกไว้เลยว่าส่องยากมากเนี่ยผมจะทำให้เพื่อนสมาชิกเนี่ยไม่เห็นรายละเอียดแต่ นะการดูเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับดูหูเหรียญด้านหลังให้เป็นจบเลย นะครับการดูเหรียญหูเหรียญด้านหลังจบทันทีนะครับความตึงของผิวโอเคนะครับรูปลักษณ์โอเคละ ตรงหูเหรียญนะไม่เชื่อมต่อกันนะครับโอเคนะครับเพราะว่าของปลอมมีแต่นี้มาชมตรงหูเหรียญที่ผมบอกครับนี่ครับ ผมให้ชมทีละเหรียญ นี่ครับ เหรียญ สังเกตนะครับตรงนี้หนึ่งแล้วครับช่วงโค้งนี้นะครับ แล้วก็การโค้งนะของเหรียญจะไม่เป็นวงกลมนะครับมันจะเบี้ยวๆนะครับแล้วก็มีรอยจิกตรงนี้ที่ เรา จะพูดกันภาษาพระในวงการพระเครื่องก็คือนะ เขาเรียกว่าปากเหี่ยว นะครับและผิว ของตรงหูเนี่ยจะเป็นแบบมะระ ตรงผิวนะครับจะเป็นแบบมะระนั่นเองจะบุ๋มบุ๋มบัมบัมนั่นนะครับนี่ครับ นะดูเหรียญต่อไปครับ นี่เห็นไหมครับเนี่ยช่วงโค้งนี้นะครับสังเกตให้ดีนะครับ แล้วก็รอยจิกนะเห็นไหมครับอันนี้ผิวเป็นมะระนะครับเอาเหรียญต่อไปครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับรอยจิกเห็นไหมครับโค้งเห็นไหมครับไม่เป็นวงกลมนะครับเนี่ยเหรียญต่อไปครับนี่ครับ นี่ สังเกตตรงนี้แล้วจบเลยครับเพื่อนสมาชิกถ้าเพื่อนสมาชิกดูตรงนี้เป็นนะครับของเหรียญเนี่ยเป็นปุ๊บจบทันทีครับนี่ครับ ดูปุ๊บจบทันทีครับนะครับ วันนี้มาดูเหรียญนี้บ้างนะครับผมพลิกให้ดูนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ดูตรงโซนนี้นี่โซนนี้นะครับ ดูกันโค้งนะครับปาก เหี่ยวนะครับเอาเหรียญต่อไปครับนี่ เห็นไหมครับ แนวโค้งนะครับนี่ครับ นะครับปากเหี่ยวอ้าวเหรียญสุดท้ายอีกหนึ่งเหรียญครับนี่ครับ เห็นไหมครับทุกเหรียญนี่ครับ นะครับเหรียญพิทักษ์แดนใต้นะครับเป็นเหรียญที่เป็นรูปนะหลวงปู่เต็มองค์นะครับเป็นรูปหลวงปู่เนี่ยเต็มองค์นั่นเองนะครับ นะทำการจัดสร้างตามประวัติเนี่ยก็คือ พลตำรวจโท นะครับเกรียงศักดิ์สุริโยนะครับผบช.ก็คือเป็นผบ.สูงสุดของ ตำรวจตระเวนชายแดนนะครับท่านมาขอหลวงปู่เนี่ยทำการจัดสร้างเพื่อจะส่งไปที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ก็ได้มอบให้กับข้าราชการตำรวจเนี่ยภาค9เนี่ยจำนวน 6,000 เหรียญนะครับแล้วก็มอบให้กับตชด.ภาค4เนี่ยจำนวน 4,000 เหรียญในเนื้อทองแดงนะครับในเนื้อทองแดงนะครับนะ ส่วนเหรียญนะครับก็มีการถวายนะถวายหลวงปู่แพ้วปวโรเนี่ย ไว้100เหรียญนะครับก็เลย จะสังเกตว่าในพื้นที่นี่หากันไม่เจอนะครับจะไม่เจอส่วนใหญ่แล้วก็จะต้องส่งมาจากทางใต้อย่างนี้นะครับนี่นะครับครับเหรียญพิทักษ์แดนใต้นะครับ แล้วผมก็จะให้เพื่อนสมาชิกชมทีละเหรียญนะครับว่าเหรียญเดิมทั้งหมดนะครับนะเดิมๆผิวเดิมๆผิวก็จะบางๆนะครับ นะผิวจะไม่หนาคล้ายๆกับ ผิวของเหรียญ ใบขี้เหล็กใบเหรียญ พับเพียบปี38นะครับอันนี้เหรียญที่1นะครับ เดิมๆเลยครับ เหรียญที่2นะครับ เหรียญที่3ครับ นะครับเหรียญที่4นะครับอันนี้เหรียญที่5นะครับ เหรียญที่6นะครับแล้วก็เหรียญที่7นะครับจริงๆมี8เหรียญอีก1เหรียญกำลังไปตัดกรอบทำบล็อกนะครับ ทำบล็อก เพื่อจะเลี่ยมพลาสติกนะครับทำกรอบเลเซอร์อยู่นะครับ กรอบพลาสติกนะครับท่านใดนะฮะเพื่อนสมาชิกท่านใดสนใจเหรียญพิทักษ์แดนใต้ของดีนะครับปี 2550 ที่องค์หลวงปู่แพ้วปวโรปลุกเสกบอกไว้เลยว่าปลุกเสก นานมากเพราะว่าสมัยก่อนนี่ผมอยู่กับองค์หลวงปู่นี่นะครับหลวงปู่จะปลุกเสกรุ่นนี้อย่างสุดเปรี่ยมเต็มที่เลยแล้วก็เหรียญนี้มีประสบการณ์นะครับโอ้โชคโชนเหมือนกันนะครับนะเพื่อนสมาชิกที่เขาใช้นะครับยังเป็น ตำรวจตระเวนชายแดนนะครับที่เขาใช้เนี่ยเฮลิคอปเตอร์ตกนะครับแล้วก็เขาก็รอดเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับแล้วก็ ทำให้หลวงปู่โด่งดังนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเหตุการณ์ก็คือการที่ไปกู้กับระเบิดนะครับแล้วก็ ระเบิดทำงานแต่ว่าระเบิดเนี่ยเป็นการระเบิดที่ผิดเพี้ยนจากปกตินะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับก็สามารถที่จะดูได้ใน Google นะครับกับเหตุการณ์นะครับ ของเหรียญพิทักษ์แดนใต้นะครับท่านใดสนใจนะครับเหรียญพิทักษ์แดนใต้นี่ผมเปิดให้เพื่อนสมาชิกนะครับเช่าบูชานะครับเหรียญละนะครับ 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาทกับเหรียญพิทักษ์แดนใต้เนื้อทองแดงนะครับสนใจก็ติดต่อมาที่ ID Line นะครับของตัวกระผมนะครับอาจารย์ป๊อปมเกษตรกำแสนก็คือ 0835533549 ตามโปรไฟล์เลยครับผมขอบคุณครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ